สวัสดีครับพบกับช่องช่างเอิ้ล channel นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ จะมาทำการ DIY ครับผม เฮ็ดไฟปลูกพืชเนาะครับ จาก เป็นไฟไซเรนเก่าครับผมหรือว่าจากหลอด LED นี่ครับตัวนี้เราจะ มาทำการ DIY ให้เบิ่งครับ ว่ามันจะออกมาเป็นแบบใดเนาะครับตามที่ผมศึกษามากับพืชนี่มันต้องการ แสง สีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ ถ้ารายละเอียดเพิ่มเติมก็ลองไป search เบิ่งใน Google เบิ่งครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วครับ หลอดไฟ LED นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะประหยัด ต้นทุน เราไปซื้อแบบสำเร็จมาเนาะ เพราะว่าอนาคตถ้า มันใช้งานได้ดีครับผม หลอดหนึ่งนี่ก็ ถ้าเราสั่งเป็นเฉพาะชิป LED ตัวนี้มานี่ครับ มันจะตกอยู่ประมาณบ่ถึง5บาทครับประมาณ3บาทกว่าๆถ้าเราสั่งมาหลายๆแล้วมาประกอบเอาก็น่าจะ ถูกกว่านะครับเดี๋ยวก็มาติดตามรับชมกันเบิ่งเลยครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีครับ ผมก็สิใส่เป็นแผ่นพาดวูดนะครับก็ ของที่ซื้อมาไว้ใส่แต่โดนแล้วครับ เดี๋ยวไปซอกเห็น สิมาเฮ็ดเป็นโค้งนะครับ โครงสร้างตัวนี้ แล้วก็นี่เป็นเทปกาวสองหน้าครับผมกาวฮ้อนครับผมไว้จะติดพาดวูด มีอุปกรณ์พวก หัวแรงบัดกรีพวกตะกั่วทั่วไปครับคีมคัตเตอร์ แล้วก็ตัวนี้มันใส่ไฟ 12 โวลต์นะครับ ผมสิใส่เป็น อะแดปเตอร์ตัวนี้ครับ 12 โวลต์ 200 อิน 220 นะครับ เอา 12 DC 12 นะครับ ตัวนี้ 300 มิลลิแอมนะครับ อันนี้คือ ค่าที่ไฟที่ออกตรงนี้นะครับ นี่ก็มา ติดตามรับชมเบิ่งกันเลยครับ วิธีการครับ โอเคครับผม จะได้ประมาณนี้อาจสิ บ่ค่อยปานใดครับ อาจจะเป็นนำอะแดปเตอร์ไฟบ่แรงครับ เอาไปลองใส่แบตเตอรี่ลองเบิ่งครับ ถ้ามันเป็นนำอะแดปเตอร์เราก็สิเปลี่ยนอะแดปเตอร์ครับ เพราะว่ามันแค่ 300 มิลลิแอมป์นะครับ มันก็ให้กระแสที่บ่สูงนะครับ อันนี้มันคงจะเฮ็ดให้พวกพืชรำคาญ เดี๋ยวเราสิ ไปลองเบิ่งครับกับแบตเตอรี่ เดี๋ยวผมเฮ็ดสายไว้แล้วครับ เดี๋ยวผมยังเฮ็ดโครงครอบอีกทีหนึ่งนะครับ หรือว่ามันอาจจะเป็นเพราะหลอดมันกระจายก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะแกะตรงกระจายแสงนี่ออกลองเบิ่งนะครับ มันอาจจะสว่างขึ้น ครับ รอติดตามเบิ่งครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะมาลองใส่กับแบตเตอรี่ลองดูครับผม อันนี้เป็นหุ่นยนต์นะครับ ที่ผมได้เฮ็ดขึ้นมา ลองทดสอบ กับแบตเตอรี่ลองดูครับว่าจะได้ความสว่างส่ำใด เดี๋ยวจะปิดแฟลชก่อนครับ โอเคครับ ก็ถือว่าสว่างดีครับ มันอาจจะเป็นเพราะแสงมันกระจาย เดี๋ยวก็เฮ็ดตัวรวมแสง มันอาจจะโอเคครับ แสงก็จะได้ประมาณนี้ครับ มันกระจายครับแสงตัวนี้ โอเค เราไปตัวรวมแสงนะครับ โอเคครับผม เรามาสรุปกันครับ ถือว่าไม่ผ่านครับ ใส่งานบ่ได้ครับ ก็น่าจะได้เฉพาะเพาะ ต้นกล้าต้นน้อยๆครับ ต้นหนึ่งก็น่าจะพออยู่ครับ คือแสง บ่ได้ปานใดครับ ก็ หลอดน่าจะเป็นหลอดผิดประเภท แล้วก็ เพื่อเป็นการทดลองครับ ก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวก็สิลองเบิ่งใหม่ครับ เดี๋ยวจะสั่ง หลอดแบบที่กำลังวัตต์สูงๆครับ อันนี้บ่น่าจะหลอดหนึ่งบ่น่าจะถึง 1 วัตต์นะครับ ครับ ชุดหนึ่งก็มีอยู่ประมาณ จักหลอด ชุดละ 6 หลอดครับ เป็น 12 หลอดนะครับ ถ้าใส่กับแบตเตอรี่นะ ไฟพอนะ สว่างดีอยู่ครับ แต่ว่าก็ ถ้าไปปลูกพืชนี่ครับ บ่น่าจะได้ ถ้า สำหรับกล้าน้อยครับ หุ้มใส่จั่งซี้เลยนี่ น่าจะโอเคอยู่ครับ สำหรับหนึ่งต้นเนาะ สหายกันทั้งหลาย ครับ พอได้นะ หุ้มแบบ ผมก็จะไปใส่ลองเบิ่งครับ มันจะได้ผลดีจั่งใด เดี๋ยวจะมารีวิวให้เบิ่งนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็สั่งไปแล้วครับ สั่งเป็นหลอด LED ที่สำหรับปลูกพืชโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวก็ มีโอกาสเดี๋ยวก็จะมาประกอบให้เบิ่งนะครับ มา ประยุกต์ใส่กับโซลาร์เซลล์ลองเบิ่งนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทดลองล้อนะครับ เป็นของเหลือใช้เนาะ ของที่ เหลือใช้นำบ้านเนี่ยแหละครับ ก็ แต่เก่าก็เป็นติด รถนะครับ มันก็เป็นกู้ภัยเนาะ ติดรถกู้ภัย ครับ พอได้ใช้แล้วก็ถอดออกนะครับ เก็บไว้ บ่ได้ถิ่ม เอามาดัดแปลงใช้ นี่ครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชม ก็ฝากกด ติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ช่องช่างเอิ้ล channel นะครับ ซึ่งเป็นช่องที่แยกออกมาจากอ้ายเอิ้ล channel นะครับ อ้ายเอิ้ล channel เนี่ยก็จะเป็น คลิปทั่วไปนะครับ พาชมท่งไฮ่ท่งนานะครับ ส่วนงานช่าง นะครับ เรื่องงานช่างพวกเครื่องเสียงนะครับ ก็จะมาลง ที่ช่องนี้นะครับ ช่องช่างเอิ้ล channel นะครับ อีกช่องหนึ่งก็ช่างเอิ้ลตากล้องนะครับ ก็เวลาไปแห่นะครับ ก็พวกรูปพวกคลิปวิดีโอนะครับ งานแห่ก็จะไปลงอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ทั้งสามช่องครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ